สวัสดีครับ จริงๆ เทปนี้ควรจะเป็นเทปแรกนะครับ แต่ว่า พอดีมันเกิดประเด็นนะครับ ไม่ใช่ปัญหานะครับ คือ ประเด็นที่ว่านี้หมายความว่ามีคนที่ต้องการจะเขียนโปรแกรมนะครับ หรือนักศึกษาที่ยังเขียนโปรแกรมไม่เก่งไม่แม่นนะครับ ได้ไปดูวิดีโอเดิมๆของผมแล้ว แล้วก็ มีการคุยด้วยกันนะครับ ว่าไม่เข้าใจเรื่องของการเช็คเงื่อนไขหรือการทำซ้ำนะครับ ผมก็เลย เอาละลองทำขึ้นมาสักหนึ่งเทปนะครับ เพราะว่าตอนแรกเนี่ย ผมคิดว่าจะสอนระดับปานกลางจนถึงแบบว่าทำโปรเจกต์จบได้นะครับ ซึ่ง ถ้าไม่เข้าใจพื้นฐานเลยเนี่ยมันก็ยากอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่มัน basic basic นะครับ ก็คือ เรื่องของ เงื่อนไขนะครับ แล้วก็การทำซ้ำ นะครับ เริ่มต้นเนี่ยผมจะ สร้างตัวแปรขึ้นมาก่อน นะครับ เราจะ ตรวจสอบเงื่อนไขกันนะครับ เราก็สร้างตัวแปรตัวหนึ่งขึ้นมาชื่อว่า condition นะครับ เดี๋ยวผมขอพิมพ์ก่อนนะ เดี๋ยวจะอธิบายโค้ดให้ฟัง นะครับ ส่วนของ นะครับ ส่วนของ condition เนี่ยนะครับ เราดูว่า int นะครับ int ก็คือค่าตัวเลขนะครับ condition เท่ากับ 0 หมายความว่า เท่ากับตัวเดียวเนี่ย หมายความว่าให้เอาค่าทางด้านขวามาเก็บทางด้านซ้ายนะครับ ส่วนใน if เนี่ยก็คือ เท่ากับ 2 ตัวนะครับ ก็หมายความว่าให้ตรวจสอบค่าทางด้านขวาและด้านซ้ายว่ามันเท่ากันหรือเปล่า นะครับ ลองรันดูนะครับ พอเท่ากันปั๊บก็มาทำในปีกานะครับ จะเห็นว่าเป็นปีกาอยู่นะครับ ก็มาทำในปีกา นะครับ คราวนี้ ในตัว เท่ากับ 2 อันเนี่ย จริงๆมันมีอันอื่น มากกว่าเท่ากับนะผมลองเปลี่ยน ไม่เปลี่ยนดีกว่าปึ๊บ นะครับ มากกว่าเท่ากับ 0 หมายความว่าอะไร หมายความว่า 0 นะครับ 1 2 3 4 infinity บวกนะครับ ก็คือเป็นค่าที่มากกว่า 0 แต่ก็เอา 0 ด้วยนะครับ คราวนี้ลองเปลี่ยนใหม่ มากกว่า 0 ลองดูนะครับ ก็คือไม่เอา 0 นะครับ มากกว่า 0 ก็คือ 1 2 3 4 5 infinity บวก นะครับ ก็คือมากกว่า 0 นะครับ แล้วก็จะมีน้อยกว่าเท่ากับ 0 หมายความว่า น้อยกว่า 0 และเอา 0 ด้วย ซึ่งก็คือ 0 -1 -2 -3 -4 -5 ถึง infinity ลบนะครับ ก็คือ ก็จะเป็นตอนนี้เราก็จะ เข้าใจแล้วว่า จะมี เท่ากับ น้อยกว่า มากกว่าเท่ากับ น้อยกว่าเท่ากับนะครับแล้วก็จะมีน้อยกว่า0ก็คือ -1 -2 คือไม่เอา0นะครับจนถึง infinity บวกเอ้ย infinity ลบ นะครับอันนี้คือน้อยกว่า0นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องหมายหนึ่ง ไม่เท่ากับ0ไม่เท่ากับ0ก็คือตัวเลขอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่0นะครับ อันนี้ก็จะใช้เยอะก็คือ เนี่ย4ตัวเนี้ยนะครับก็คือเท่ากับ2อันนะครับ ไม่เท่ากับไม่เท่ากับก็คือเครื่องหมายเนี้ย นะครับเครื่องหมายตกใจแล้วก็เท่ากับนะครับก็คือไม่เท่ากับ นะครับ แล้วก็ มากกว่าเท่ากับน้อยกว่าเท่ากับ น้อยกว่ามากกว่าก็มี6อันเนาะ นะครับก็ลองวนดูนะครับ ว่าเป็นยังไงแต่ตอนนี้ผมจะเช็คว่าเท่ากับ0ก่อนนะครับแล้วก็ลอง run ดู นะครับก็จะเห็นว่ามันจะแสดง condition A ขึ้นมานะครับ คราวนี้ ตรงนี้เนี่ยมันก็เช็คค่าเป็นจริงเป็นเท็จนะครับใน if นะครับเป็นจริงเป็นเท็จ นะครับผมก็จะลอง ถ้าเกิดจริงนะครับเราลองนึกถึงไม้งามลูกเสือนะ ถ้าไปด้านหนึ่งนะครับแปลว่าเป็นจริงถ้าไปอีกด้านหนึ่งแปลว่าเป็นเท็จนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องเขียนเงื่อนไขสำหรับเท็จออกมาด้วย ลองดูนะครับ run นะครับ เป็น condition A เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนดูนะครับเปลี่ยน condition เป็น1นะครับลอง run ดู ครับก็เป็น condition B นะครับ คราวนี้ ลองอ่านโค้ดกันนะครับ condition นะครับเท่ากับ0จริงหรือเท็จครับ ตอบครับ ตอบครับ เป็นเท็จนะครับเป็นเท็จก็มาเข้าเงื่อนไขนี้ นะครับ คราวนี้ พอเราดูถึงว่ามันเป็นไม้งามลูกเสือใช่ไหมบางทีมันมี2ง่าม นะครับพอมาทางแท่ง B แล้วเนี่ย มันก็อาจจะแยกออกไปได้อีก2อันนะครับ นี่ก็คือการซ้อนนะครับ ลองซ้อนดูซิ เครื่องหมายเท่ากับเนี่ยจริงๆจะเว้นก็ได้ไม่เว้นก็ได้นะไม่ได้มีผลอะไรแต่เว้นให้มันดูง่าย นะครับ อันนี้ก็คือสมมุติว่ามันมาอันแรกเนี่ยคือมา ไม้งามใช่ไหมมาทางซ้ายแล้วนะครับ ซ้ายแล้วอันนี้ก็คือไม้งามทางขวานะครับ คราวนี้ทางขวาเนี่ยมันแยกออกเป็นอีก 2 อันนะครับ ก็คือมี if มี else อย่างนี้ด้วยนะ ก็จะไปเช็คว่า ขอพิมพ์ก่อนนะครับ นะครับ คราวนี้ เราก็จะมี4เงื่อนไขนะครับ ก็ condition A condition B condition C condition D ถูกไหมครับ ซ้อนมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆเช็คไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า คราวนี้เนี่ย ถ้าเรานับที่จุดปลายไม้จริงๆ มันก็จะมีจุดปลายไม้กี่อันครับ 3 อันนะครับ ก็คือปลาย A นะครับ แล้วก็ปลาย C ปลาย D ถูกไหมครับ เพราะว่าเรากำลังพูดถึงการแตกแขนงของกิ่งไม้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมีคำสั่งเพิ่มมาอีกอันหนึ่งนะครับ มี condition เพิ่มมาอีกอันหนึ่งก็คือ else if นะครับ จริงๆมันก็คือแบบนี้ แต่เราจะซ้อน else ลงไปเนี่ย มันไม่ เรียกว่าอะไร คงไม่ดีที่สุด นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวโค้ดมันจะยาวยืดเลย นะครับ ผมจะขอลบ condition B นะครับ ลบอันนี้ นะครับ เป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ ลบอันนี้อันหนึ่ง นะครับ เราก็จะได้ รูปแบบใหม่ขึ้นมานะครับ ก็คือมี condition นะครับ มี if มี else if แล้วก็มี else นะครับ else if เนี่ยสามารถมีได้หลายตัวนะครับถ้าเราย้อนไปดูว่าเป็นการซ้อนเข้าไปใน else เรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้น if เนี่ยจะสามารถมีได้หลายตัวนะครับ ลองรันดูนะ เดี๋ยวเราลองเราจะเล่นที่ condition ไหน condition D แล้วกันนะครับ condition D เราเล่นที่ 5 แล้วกันนะครับ ลองรัน นะครับ มันก็ compile นะครับ เป็น condition D นะครับทำไมถึงเป็น condition D เพราะว่าถ้า condition เท่ากับ 0 นะครับ ก็จะมาที่ A ถ้า condition เท่ากับ 1 ก็จะมา condition ที่ C แต่นี่ condition มันเท่ากับ 5 นะครับ เพราะฉะนั้น condition ก็เลยมา D นะครับ เป็นการเช็คถูกเช็คผิดนะครับ เช็คจริงเช็คเท็จนะครับ เอาละ คราวนี้ก็จบ if else if แล้วก็ else นะครับ ผมจะคอมเมนต์ไว้นะครับ ไม่ลบโค้ด เพราะว่าเดี๋ยวจะแจกโค้ด เพราะฉะนั้นจะต้องมีโค้ดเก่าให้ดูด้วยนะครับ ต่อมาครับคำสั่งต่อมาคือ switch case switch case นะครับ switch case ก็จะเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ แต่ว่าเราจะเช็ค condition อย่างนี้ เอา condition ไว้ข้างนอกนะครับ case 0 นะครับ เดี๋ยวผมขอพิมพ์ก่อนนะ นะครับ เราจะใส่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ปีกานะครับ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับสำหรับถ้ามันเป็นหลาย ๆ บรรทัดก็ใส่ปีกาครอบไว้นะครับ ก็เป็นชุดคำสั่งหนึ่งๆนะครับ ขอ copy หน่อย A C D โอเค คราวนี้เช็ค condition เหมือนเลยครับ condition เท่ากับ 0 ก็ทำตรงนี้นะครับ ถ้า condition เท่ากับ 1 ก็ทำตรงนี้นะครับ ถ้า condition เท่ากับ 2 เท่ากับอื่นๆ ก็ทำตรงนี้นะครับ ก็เหมือนกับแคชเชียร์ครับ รับแบงค์ร้อยมาเก็บตรงนี้ รับแบงค์50มาเก็บตรงนี้ เราก็ดูว่าเนี่ยคือแบงค์อะไรนะครับ ถ้าเป็น 0 ก็ทำตรงนี้นะครับ ง่ายไหมครับ switch case นะครับ ก็สลับสลับกันไปเราลอง run ดูนะครับ จะได้ condition D นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรา ลองเปลี่ยนเป็น 1 ลองดูนะครับ เป็น condition C นะครับ ก็คือ สลับที่วางนะครับ เราก็แค่สร้างบล็อกวางให้มันนะครับ ก็จบแล้วครับ switch case ง่ายนะครับ ไม่ยากนะครับ ต่อไปครับ เราจะมาดูเรื่องของ while นะครับ while ตัวนี้ แปลว่า ในขณะที่ condition เท่ากับ1นะครับ ในขณะที่ condition เท่ากับ 1ทำอะไรนะครับ ก็ ผมขอพิมพ์ก่อนนะครับ นะครับ ในขณะที่ condition เท่ากับ1ไม่เอาดีกว่า ในขณะที่ condition น้อยกว่า 50 นะครับ condition บวกบวก หมายความว่าให้ condition เนี่ยเพิ่มขึ้นทีละ 1 นะครับ แปลว่าถ้าเป็นลบลบล่ะ ก็ลบลงทีละ 1 นะครับ บวกบวกนะครับ คราวนี้ ผมลอง run ดูนะครับ มันจะได้อะไรนะครับ ได้ condition 50 นะครับ แปลว่ามันทำตรงนี้ 50 ครั้ง นะครับ มันก็บวกไปเรื่อยๆนะครับ วิธีคือ condition เท่ากับ 1 นะครับ อันนี้ทำ condition เท่ากับ 0 นะครับ มันก็จะทำไปเรื่อยๆ จนกว่า condition จะเท่ากับ 50น้อยกว่า 50 ก็คือ 49 ถูกไหมครับ 49 แต่มันบวกขึ้นมาอีกเนี่ย มันก็เป็น 50 นะครับ พอมันวนกลับมาเช็คตรงนี้อ้าว condition เป็น 50 ซะแล้วนะครับ เมื่อ condition เป็น 50 ซะแล้ว หมายความว่ามันก็จะออกนะครับ เหมือนเงื่อนไข if เลยนะครับ มันก็จะออกนะครับ แต่ while เป็นการทำซ้ำนะครับ คราวนี้ จบแล้วนะครับ while นะครับ คราวนี้เราลองมาดู while นะครับอย่างนี้ก็ลอง condition นะครับ คราวนี้เราก็จะดูว่ามันแตกต่างกันตรงไหนนะครับ while กับ do while คือ while เนี่ยคือเช็คก่อนนะครับแล้วค่อยทำตรวจสอบก่อนแล้วค่อยทำนะครับ เหมือนกับที่บอกว่าถ้าบอกว่าคุณทำอาหารเป็นไหมนะครับ พอเราตอบว่าทำไม่เป็น เราก็เลิกทำไปเลย ไม่ทำนะครับ ถ้าดูเนี่ยหมายความว่าผมถามว่าคุณทำอาหารเป็นไหม ไม่รู้ลองทำก่อนนะครับ นี่คือลองก่อนหนึ่งครั้ง ยังไม่รู้เลยกูทำได้หรือไม่ได้ แต่กูลองก่อนนะครับ นี่คือดูลองทำก่อนหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยมาดูว่าเฮ้ยทำเป็นหรือเปล่านะครับ ก็คือลองทำก่อนหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็มาเช็คเงื่อนไขนะครับ ตอนนี้ condition ก็จะได้ 50 นะครับ เหมือนกันนะครับ มันต่างกันที่การคิดของเงื่อนการทำซ้ำแนวคิดของการทำซ้ำนะครับ ก็คือ ลองทำดูก่อน แล้วก็ค่อยมาเช็คดูนะครับ เอาละก็จบ do while แล้วนะ ง่ายไหมนะเขียนโปรแกรมง่ายมากนะครับ ต่อไปเรื่องของ for ครับ for ผมตั้งตัวแปรไว้ข้างในนะครับผมขอคอมเมนต์ตัวนี้ออกนะครับเอาละเรามาดูเรื่อง loop นะครับ loop เนี่ยจะเหมือน while ตรงที่ while เนี่ยมันจะตั้งตัวนี้เอาไว้ข้างนอก ถูกไหมครับ แล้วก็จะเช็คตัวนี้ใน while ถูกไหมครับ แล้วก็จะทำตัวนี้นะครับ ข้างในนะครับ เข้าใจไหมครับ อันนี้คือ for นะครับ คราวนี้ลองรันดู มันก็จะขึ้นว่า loop number นะครับตั้งแต่ 0 จนถึง 19 นะครับ ลองอ่านดูนะครับ Loop เท่ากับ0นะครับ มันก็ทำรอบแรก นะครับ loop น้อยกว่า 20 ก็คือ 0 น้อยกว่า 20 หรือเปล่า ก็ใช่ ก็เอา loop เนี่ย ทำเสร็จแล้วก็บวกบวกนะครับทำเสร็จแล้วแล้วค่อยบวกบวกนะ ถ้าเป็นบวกบวก นะครับ เอาไว้ข้างหน้านะครับ มันจะบวกบวก แล้วก็ค่อยทำนะครับ แต่ว่าโอเค ผมเอา loop บวกบวกนี้ นะครับ ไปก่อนนะครับ basic นะครับ ก็คือ loop บวกบวกนะครับ ก็จะเหมือน while เลยครับ ถ้าไปแกะดูดีๆ ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ เพียงแต่ อันนี้อยู่ข้างนอก ถูกไหมครับ อันนี้อยู่ใน while นะครับ แล้วอันนี้ก็คือการกระทำนะครับ อันนี้คือการเช็คเงื่อนไขนะครับ ว่า ถูกหรือผิดนะครับ แล้วก็ทำนะครับ อันนี้คือ for นะครับ ก็เป็นการวนนะครับ เอาละ คราวนี้ก็จบ for แล้วนะครับ ง่ายไหมครับ มันแค่เปลี่ยนที่การตั้งค่าเริ่มต้น เปลี่ยนที่ การเช็คเงื่อนไข เปลี่ยนที่ บวกหรือลบอะไรอย่างเงี้ย แค่นั้นเอง มันก็เป็น for แล้วนะครับ แต่อย่าลืมว่า do เนี่ยมันต่างออกไปก็คือทำก่อนแล้วค่อยเช็คนะครับ ต่อไปมาถึง loop สุดท้ายแล้วครับ loop สุดท้ายก็คือ for in นะครับ ในบางภาษาเรียก for in ในบางภาษาเรียก for each นะครับ ตอนนี้ผมจะต้องตั้ง เรียกว่าอะไร array ขึ้นมาก่อนนะครับ string array อะไรดี apple banana coconut nut อย่างนี้นะครับ เป็นผลไม้ ผลไม้ดีกว่าเนาะ fruit อย่างนี้นะครับ for string เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนตรงนี้ใส่ s อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอพิมพ์ให้เสร็จก่อนนะ แล้วเดี๋ยวอ่านโค้ดให้ฟัง นะครับ ลองรันดู นะครับ คราวนี้ for in นะครับ ผมบอกแล้วนะว่า ในบางภาษาเรียก for in ในบางภาษาเรียก for each นะครับ ผมจะใช้คำว่า for in แล้วกันนะครับ ตอนนี้เราจะเห็นว่าค่า string ใน Java คือ วงดนตรีไม่ใช่ string คือตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือในที่นี้คือเก็บ ตัวหนังสือที่เป็นผลไม้นะครับ ผมใช้คำว่า fruits นะครับ fruit มี s นะ แปลว่าผลไม้หลายอย่างนะครับ ต่อมา fruit ไม่มี s นะ คือผลไม้นะครับ มันก็จะวนนะครับ เอาผลไม้ออกมา เรื่อยๆเรื่อยๆออกมานะครับ มันจะเรียงลำดับอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ พิมพ์ออกมานะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าเป็นการเขียนโปรแกรมแล้วเราไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ เราไม่รู้ว่า มันมีจำนวนเท่าไหร่ แต่เรารู้ว่าภายในมันคือ string นะครับ เราสามารถใช้วิธีนี้วนออกมาได้ นะครับ สิ่งที่มันจะแสดงออกมาก็คือมันจะแสดงเป็น Apple Banana Coconut Nut อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แสดงออกมานะครับ มันก็จะวนออกมานะครับ แต่ว่าตัวนี้เราต้องกำหนดคือเรารู้แล้วว่าด้านในเนี่ยมันเป็น string นะครับ มันก็จะวนออกมาได้นะครับ ก็ จบแล้ว นะครับ เรื่อง condition กับ loop นะครับ หวังว่า เราจะได้เข้าใจเรื่องของ condition หรือการวางเงื่อนไขนะครับ แล้วก็เรื่องของ loop นะครับ มากขึ้นนะครับ แล้วก็ ลองทำความเข้าใจดูนะครับ ว่าแต่ละอย่างเนี่ยใช้ยังไงนะครับ ถ้าวิดีโอนี้ทำให้ท่านเข้าใจมากขึ้น ลองย้อนกลับไปดูเทปอื่นๆนะครับ ลองเลือกดูเทปอื่นๆนะครับ ก็จะเข้าใจมากขึ้นสำหรับเทปนี้ก็ จบไว้เท่านี้แล้วกันครับ